นักเรียนสำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ไปนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานชุดที่หนึ่งนะคะ เป็นการบ้านสำหรับสัปดาห์นี้ ให้นักเรียนฝึกอ่านชุดที่หนึ่งแล้วให้ผู้ปกครองเซ็นด้านล่างนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านคล่องแล้ว ให้ผู้ปกครองเซ็นด้านล่าง พร้อมลงวันที่เดือนพศ ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนนำมาส่งคุณครูในวันจันทร์หน้านะคะ อ่าเรามาฝึกอ่านพร้อมกันค่ะ ชุดที่หนึ่ง ชออุดอชุด ทออีที ทีเอกที่ ชุดที่หนึ่ง คำแรกนะคะ อันนี้คือไม้ไต่คูค่ะ กอไม้ไต่คูก็ กอโอบอกบ กอรออะกระ จอโอกอจก กระจก กอรออะกะ จออุยอจุย กระจุย กอรออะกระ ดออิงอดิง ดิงเอกดิ่ง กระดิ่ง กอรออะกระ ดออุมอดุม กระดุม กอรออะกระ ดอโอดอโดด กระโดด กอรออะกะ ตออายอตาย ตายเอกตาย กระต่าย กอรออะกะ ถอ อินอถิน กระถิน กอรออะกระทอเอียมอเทียม กระเทียม กอรออะกะบอเอื้องอเบื้อง เบื้องโท เบื้อง กระเบื้อง กอรออะกะปอองอปอง ไม้จัตวาป๋อง กระป๋อง กอรออะกระ ปอเอาเปา ไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า กอรออะกระ ปอรอโองอโปรง กระโปรง กอรออะกระ รออกอรอก กระรอก กอลออัวกลัว กวอากวากวาเอกกว่า กอดอกอด กอนอกอน กอนเอกกอน กอะกะ กอะกะ ทออิทิ กะทิ กอะกะ ลออะละ มออะงอมัง กะละมัง กอะดอกัด กอะนอกัน กอะบอกับ กอากา กอางอกาง กอางอกาง กอเองอเกง กางเกง กอากา ฟอแอแฟ กาแฟ กอายอกาย เมื่อนักเรียนอ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครอง ลงชื่อ วันที่เดือนพศให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ